เอาละครับผมสวัสดีเราผมเพื่อนน้องหมีที่เช่นเคยนะครับผมกลับมาอยู่กับพี่หมีกันอีกครั้งนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Poppy Playtime Chapter ที่หนึ่งนะครับผมซึ่งในเกมเกมนี้นะฮะตัวของเรานะฮะจะได้รับบทบาทเป็นน่าจะเป็นเหมือนกับ เอ่อ security ไหมผู้รักษาความปลอดภัยในโรงงานแห่งหนึ่งนะครับผมซึ่งเราจะต้องเอาชีวิตรอดจากอะไรบางอย่างที่อยู่ในโรงงานแห่งนี้นะครับผมซึ่งในเกมนี้อาจจะเป็นเกมแนวผจญภัยแก้ puzzle แล้วก็จะเป็นเกมแนวสยองขวัญนิดๆก็แล้วกันนะครับผมอันนี้คำเตือนก่อนนะครับผมในคำเตือนนี้นะครับต้องบอกก่อนนะว่าในเกมเกมนี้ฮะอาจจะมีช่วงจังหวะ jump scare ภาพที่ค่อนข้างที่จะสั่นไหวนะครับผมไม่เหมาะกับคนที่กลัวที่แคบด้วยนะครับผมในเกมเกมนี้เอาละครับผมถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นเกมนี้กันเลยเอาละครับผมขออนุญาตกด skip ข้ามเข้ามาในเกมเลยนะครับผมโอ้โหเมาส์โคตรไวจะจัดเดี๋ยวนะขออนุญาตปรับเมาส์ก่อนนะ ไวมากฮะเมาส์ไวมากเลยครับผมเอาละครับผมก็เขาก็อธิบายเกมนะว่ามีอะไรบ้างนะครับผม อะไรเนี่ยยินดีต้อนรับอืม อันนี้อะไรเนี่ยวิดีโอสีเขียวเหรอ โอ้ เอ๊ะเก็บได้ไหมกดอะไรเก็บ อ๋อกด E โอเคฮะ กดแท็บ หา item นะฮะแล้วเราใช้ยังไงฮะ แล้วเราจะใช้ยังไงคะเนี่ย ไปที่เครื่องป่ะฮะ อ่านะครับผม
Hi, my name is Leif Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory. If you're seeing this,
โอเคครับผม ที่นี่ก็คือโรงงานทำของเล่นนะครับผม
then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
เอ้า
So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security.
โรงงาน นี้ถูกปิดแล้วเหรอ ดูจากลักษณะนะฮะเราจะเป็น
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which,
หน่วยรักษาความปลอดภัยจริงๆ ด้วยนะครับผมแล้วเราต้องทำอะไรบ้าง เนี่ย
once set off, will turn on the factory.
โอเคฮะ shift กดวิ่งนะฮะผมมีอะไรอีกอ๋อ control ย่อฮะโอเค ไม่ค่อยชอบเกมแนวนี้ต้อง control เนี่ยฮะผมแล้วก็ shift ต้องกด shift ค้างนะถึงจะวิ่งนะฮะผม ฮัลโหล ตุ๊กตาน่ารักนะฮะผม เฮ้ยตกใจอ๋ออะไรฮะกด E ทำไม E ทำอะไรได้ อะเด Staff only นะฮะเฉพาะเจ้าพนักงานนะฮะผมดูจากลักษณะแล้วน่าจะต้อง อ๋อนี่กด reset อันนี้ playtime โอเคน่าจะต้องหารหัสก่อนฮะทางนี้น่าจะยังไปไม่ได้นะฮะคำเตือนเลยนะครับผมในคลิปนี้นะฮะมันจะมีภาพที่ค่อนข้างที่จะหมุนไปหมุนมานะฮะไม่เหมาะกับคนที่เวียนหัวนะฮะผมแล้วก็อาจจะมีคนที่กลัว ช่องแคบนะฮะที่แคบๆนะฮะผมอันนี้ต้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลยนะครับผมเอาละฮะตรงนี้อะไรอ่ะแผนแผนก information เหรอประชาสัมพันธ์ใช่ไหมที่ขายตุ๊กตาเหรอเฮ้ยอยากได้อ่ะขอเฮ้ยอะไรวะอ๋อเหยียบกล่องขอสักกล่องสองกล่องได้ไหมมีโมเดลหุ่นยนต์ไหม โอ้ น่าจะเป็นสนิมฮะ อืม นะ อันนี้เป็นอะไรอะ สัญลักษณ์เปล่า อันนี้หรือเปล่า เป็น keyword ไม่น่าจะใช่ มันเสียงอะไรวะ วิ่ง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  อ๋อ โอเค เสียงรถไฟนะฮะผม โรงงานมันถูกปิดมาแล้วทำไมรถไฟมันยังใช้งานได้อยู่เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ รถไฟอะไรเนี่ย เขียวชมพูเหลืองแดง เฮ้ย อาจจะเป็น keyword ฮะ อะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขียวชมพูเหลืองแดง โอเค มาดู เอาละฮะ อะไรนะ เดี๋ยว เขียว อ่ะ ชมพูอ่ะ อันนี้ปะ อันไหนวะ ชมพูเนี่ยเหลืองฮะ อ่า ถูกต้องฮะผม เรียบร้อย อ๋อ ไอวิดีโอ เครื่องเล่นวิดีโอนี่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะฮะว่าเป็นสีเฉพาะสีเลยนะ แสดงว่าวิดีโอแต่ละอันแต่ละม้วนเนี่ยใช้เฉพาะตัวของวิดีโอแต่ละเครื่องเลยนะครับผม มีอะไรไหมฮัลโหลเปิดอะไรดูได้ปะไม่น่าจะได้นะฮะ โอเค หยิบฮะ อืม โห ทีวีจอนูนโคตรเก่า อะไรอะ Grab Pack ไอ้เจ้านี่เหรอ อะไรอ่ะ อ๋อ โอเค อันนี้คืออุปกรณ์ช่วยเหลือเราใช่ไหม อืม เว้ย เดี๋ยวนะ ขอความเข้าใจแป๊บหนึ่งนะ คือไอการอธิบายเนี่ยเข้าใจอยู่ แต่ โอเคครับ ขอบคุณ คือไม่เข้าใจว่า ต้องใช้มือดึงด้วยเหรอ ดึงดึงหัวตัวอะไร <laughs> ขอบคุณมากครับ What the time อืม โอเค ขอขอบคุณ สามสิบ วินาทีกับคำอธิบายนะครับผม <gasps> โอเค แล้ว อะไรอะ left hand คลิกซ้าย เอ้า ในคู่มือเห็นมันมีสีแดงด้วยไม่ใช่เหรอ ทำไมมันมีสีฟ้าอันเดียวอะ อ้าวแล้วไง เป็นคำถามที่ต้องหาคำตอบแล้วสินะ เพราะแต่ว่ามันมีสองประตูไปซ้ายไปขวาแล้วเราไปไงต่ออะเฮ้ย ทีเนี้ย เอาไปไม่ได้อะ เอ้า ถุย โดดข้ามได้ก็ไม่บอก อะไรเนี่ย โอ้โห สแกนลายนิ้วมือ แหมเสียงค่อนข้างที่จะแบบ อืม H U G ฮัก กอดเหรอ มันน่ากอดมากเลย เออ โอ้ยเอ้ยไอวงกลมตรงกลางนะเห็นไหมเราดึงระยะของสลิงได้ด้วยนะดูมันจะมีระยะบอกอยู่ด้วยนะ อ่ะไปเข้าไปเลยฮะไอตัวนี้ใช่ไหมที่มันอยู่ในหน้าล็อบบี้ที่เราเห็นตอนแรกสุดเลย มีมี มีมี มาดีเพื่อน เฮ้ย high five กันหน่อยเฮ้ย โอเคฮะกดอะไรได้ไหมอุ้ย บ้าเฮ้ย โอ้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  โอเค เอาละฮะเช็คก่อนฮะ กดได้นะแต่ยังเปิดไม่ได้นะฮะอันนี้ อ๋อต้องมีมือแดงด้วยครับผมตอนนี้ขาดมือฮะ <laughs> มือขาด เปิดอะไรไม่ได้เลยฮะ อันนี้น่าจะใช้ตัวนี้นะแต่เดี๋ยวลองเปิดนี้ดูก่อน เปิดไม่ได้เหมือนกันฮะ อ่ะน่าจะเป็นนี้แหละ อ้าวชิบหาย เฮ้ย อะไรแตก เมื่อกี้เหมือนไฟช็อตนะฮะ แต่เปิดไม่ได้อ่ะ แล้วจะทำยังไงอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย พี่เอากุญแจมาจากไหนครับ เฮ้ย เอาละ ฮึบ โอเค Staff only ฮะเฉพาะพนักงานเท่านั้นนะฮะไปเปิดเข้าไปดู หุยค่อนข้างที่จะมืดจะน่ากลัวเลยเอาเรื่องเนี่ยหุย please ปล่อยฉันออกไป เอาแล้วไง เฮ้ยแต่สภาพถ้ามันดูเหมือนโรงงานอุตสาหกรรมพวกนี้ทำไมมันไอเนี่ยทำไมมันมีรอยเลือดรอยอะไรด้วยวะเดี๋ยวเป็นรอยคราบน้ำมันเฉยๆ เอาละลองเช็คดูก่อนนะฮะข้างในสุดเป็นอะไรบ้างโอเคเมื่อกี้เหมือนไฟฟ้าช็อตนะฮะอาจจะเป็นพลังงานไฟฟ้าลัดวงจรสักอย่างหนึ่ง มั้งนะ โอเคครับผม สุดทางด้านในไม่มีอะไรนะครับผม มีมือสีเขียวสีฟ้ากับสีเหลือง ไม่เข้าใจอ่ะ อุ้ย grab to อะไรเนี่ย diverse power diverse เออไฟดูดอ๋อไม่ใช่ แล้วไง อะไรวะ อืม อุ้ย อ๋อแบบที่มันไอ้นี่ไว้ใช่ไหม ไอ้แบบที่มันบอกเอาไว้ใช่ไหมว่าเราต้องใช้มือจับอะไรสักอย่างหนึ่งโยงโยงอ๋อไอ้เจ้านี่เป็นตัวโยงนะฮะ โอ้โหเป็นไงล่ะเคลียร์เกมแบบงงๆ เฮ้ย เดี๋ยวนะ พี่ครับ พี่หายไปไหนล่ะครับ เฮ้ย เฮ้ย หายไปได้ไง โอเค เราอย่าไปใส่ใจเลยฮะ บางทีเขาอาจจะอยู่ในกล่องก็ได้ฮะ นี่เนี่ย เอาละฮะ สแกนไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อะไรอ่ะ make friends นะฮะผม เอาละฮะ โรงงานสร้างเพื่อนนะฮะผม เราคงจะได้สร้างเพื่อน อะไรวะนะ ประตูศูนย์ห้า ฮึบ มีตัวสีชมพูด้วยเหรอ เมื่อกี้ตัวสีฟ้าใช่ไหม อะไรอะ stairway บันได อ่ะเดี๋ยวนะ เหมือนเขียนว่า to hell บันไดสู่นรก โอ้โห โอ้โห แม่งบรรยากาศโคตรน่าเดินเลยให้ตายเถิด โรงงานนี้สุดยอดมากหุ้ย โอเคฮะ ไม่น่าจะทำอะไรได้ฮะ เพราะว่าดูจากทรงแล้วมันเป็นทางตรงๆอะนะ วิ่งเลยแล้วกันฮะ ทางที่ดีฮะ ฟึบ เช็คก่อนฮะ อันนี้อะไรอะ เป็นท่ออะไรเหรอ เหมือนไม่ใช่ท่อเลยเว้ย เสียงโคตรหลอน เอาละฮะ เจอวิดีโอสีเหลืองนะฮะ ต้องไปหาวิดีโอสีเหลือง โอ้ย กัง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  อืม โอเคฮะ ตรงนู้นเป็นสัญลักษณ์สีแดงเหรอ มีใช้มือสีแดงเปิดด้วยเหรอ เอาแล้วเราจะหามือสีแดงได้ที่ไหนไง อันนี้อะไรเนี่ย สวิตช์ ปึ๊บ กดได้ไหม อ่า สวิตช์เบอร์สองฮะ ผมจะโดดลงไปใช่ไหม มันจะไม่มีอะไรมาหาใช่ไหม ฮั่ว โอเค นี่เนี่ย เอาละฮะ เหมือนกำหนดการน่าจะต้องให้หาสวิตช์นะฮะ กับเทปใช่ไหม เทปสีอะไรนะสีเหลืองปะ เสียงไม่ค่อยน่าไว้ใจเลยฮะ แล้วเราจะหาสวิตช์เจอที่ไหนอะ สวิตช์อะ โหมัน มันหายากอยู่เหมือนกันนะ พื้นที่เอยอะไรเอยมันดูลำบากอะ สวิตช์อะ มีสวิตช์ทั้งหมดสี่ชิ้นใช่ไหมเราต้องหาสวิตช์ให้เจอก่อนใช่ไหม ไอ้สัญลักษณ์มือสีเหลืองสีเขียวนี่คืออะไรมีคนมาก่อนเราเหรอหรือว่าเป็นผู้ช่วยเราก่อนหน้านี้เป็นไปได้ไหมเฮ้ยเล่น เฮ้ย ปึ๊บเก็บ อืมเฮ้ยโอ้โหมันค่อนข้างที่จะ ไอ้นี่นะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เฮ้ยนั่นนั่นนั่นอีกอันหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมองแทบเอาจริงๆนะคือตอนแรกดูนี่ดูกลืนมากเลยนะฮะ คือแบบไม่ไม่รู้เลยนะว่ามันเป็นไอเทมที่เก็บได้ ก็ต้องใจเย็นๆค่อยหาเลยฮะ เฮ้ยนี่นี่นี่อันนึงเออใช่ใช่เมื่อกี้เจอเลยนี่เอออยู่ตรงนี้ ได้ทั้งหมดกี่ชิ้นแล้วอะ เอาละได้สองชิ้นแล้ว เออได้ง่ายเว้ยรอบนี้ แล้วเราต้องไปทางไหนต่อไปตรงมือใช่ไหม อยู่ห่างๆได้ไหม คลิกซ้ายนะฮะถ้าเรากดคลิกซ้ายปุ๊บนะฮะมันจะดึงกลับดึงมือกลับเลยนะแต่ถ้าเราคลิกซ้ายค้างนะฮะมันจะดึงนะฮะ โอเคฮะ น่าจะได้สวิตช์ครบแล้วมาแล้วแล้วมาฮะตอนนี้เอาละ วิดีโอฮะ
Rich, where are they keeping the Huggy boxes?
รูปเหมือนตะขอมือนะ ฮะ
I don't know. I couldn't tell you. Remember when maintenance left it a sweep of this place?
ขออนุญาตเดินข้ามไปได้ไหมคือขออนุญาตข้ามเลยนะครับผมเราไม่ต้องสนใจอะไรมากแล้วกันฮะเราไปเลยแล้วกันนะฮะ
Company knows what they're
เอาละใส่สวิตช์ฮะ อ๋อไอที่เห็นตอนแรกนึกว่าเป็นที่สแกนมือฮะไม่ใช่ฮะมือเลยฮะ ฮิวเอ้า ไม่อยากโดนลงไปเลย เอาละชวบ อะ อ๋อกด E ฮะเฮ้ยได้สองมือนะฮะทำไฮไฟได้แล้วฮะ โอเค ปึ๊บ เอ้าอ๋อโอเคซ้ายคลิกขวาอ๋อโอเคฮะ แบบนี้นี่เอง อืม โอ้โห โคตรแคบเลย ต้องไปจริงเหรอ ถามจริง เอาละ ต้องย่อเลยไหมโอ้โหพื้นที่โคตรแคบ อุ้ยลื่น อ๋อสายพานนะสายพาน โอ้ยลื่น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  ทางไหนแวะ เอาละฮะตรงนี้เขาบอกว่าอุ้ยตก ไอเสียง ไอเสียงเนี้ยช่วยลดลงหน่อยได้ไหมคือมันทำเสียงที่มันดีดีไหมคือแบบบอกบอกแบบเป็นเสียงที่มันฟังน่าฟังกว่านี้ไหมไม่ใช่เสียงแครบแล้วมันตกใจอ่ะมันแบบต้องหันดูอ่ะอันนี้เบอร์สองนะฮะเอาบอกว่าน่าจะให้เชื่อมสายไฟสายเคเบิลนะฮะโอเค วิ่งดูก่อนฮะ เกมนี้น่าจะวิ่งน่าจะ work กว่านะฮะ คือเราสามารถกดกด shift ครั้งเดียวแล้วมันวิ่งได้ตลอดไหม อ่ะดิ มันต้องมีคอยใช่ไหมเราต้องดูคอยด้วยนะฮะเอาละโอ้วิ่งมามากชักเวียนหัวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห แบบนี้ อ๋อโอเคโหใส่เคเบิลโอเคฮะ อุ้ย อืม โหในนี้ค่อนข้างจะแคบและมืดน่าดูนะฮะ บอกตามตรงเลยฮะใครเป็นคนกลัวที่แคบๆนี่โคตรสยองฮะ ซึ่งหนึ่งในนี้ก็คือพี่หมีเนี่ยแหละครับผม มีใครตามมาไหม ไม่นะอุ้ย อุ้ย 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 ส่งอะไรมาอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห โอเค มาโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะเหมือนจะเป็นโรงงานทำตุ๊กตาปะ Need power อันนี้ไม่มีไฟอ่ะ ต้องการไฟนะฮะ อืม caution do not enter นะฮะคนไม่ควรเข้าไปแต่เมื่อกี้กูก็เข้าไปแล้วแหละ เออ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  โอ้ บอกตามตรงเลยฮะใครที่เป็น Sig Motion Blur นะฮะหรือภาพเคลื่อนๆนะฮะมีอ้วกฮะกระตุกตบแบบนี้โอ้โห อันนี้ในวิดีโอสีชมพูนะฮะ อุ้ย ไปไงวะตกได้ปะ เหมือนตกได้ฮะ อ๋อ อ๋อโอเค อืมอืมอืม เก็บ ก่อนไปนะฮะ
So, Stella, what made you want to work at the Playtime Co. factory?
ในส่วนส่วนนี้น่าจะเป็นเรื่องของคำ
Playing with toys when I was young
พูดเกี่ยวกับเรื่องของโรงงานนะฮะและก็ไอตัวประหลาดที่โผล่มาหาเรา
so magical.
นะฮะซึ่งเอ่อมันหายตัวไปแล้วด้วยนะฮะ
I could go straight from my bedroom floor to
แล้วซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันตัวอะไรนะแต่เราจะไปก่อนเลยแล้วกันฮะไม่สนใจนะฮะ
anywhere in the world.
โอเคสวิตช์เบอร์หนึ่งนะฮะเออ โอ้ตกไปนะ ใครพูดอ๋อลืมไปฮะมันพูดอยู่
Great feeling too.
เอาละฮะคอยสองอันอีกแล้ว
So,
อืม เดินข้ามมาทางนี้ โอเค นี่ฮะ ต้องใช้นี่สินะ
anyone ever
ต้องเอาสวิตช์เบอร์หนึ่งไปใส่กับเบอร์สองนู้นใช่ไหม
one boy?
เออชาร์จ
I reason to stay alive people be way older than
เฮ้ย เราไป ไปยังไง
I mean, the oldest people who ever live are younger than.
โอ้ยไงสายเคเบิลก็ไม่ถึงฮะ
So I guess everyone is always
ไม่ได้ใช่ทางนี้อ่าแล้วจะไปไงวะ
right?
เอ่อคอยอยู่นู่นอยู่นี่ อ๋อโอเคเจอละ โอเค แล้ว เฮ้ยเมื่อกี้มันดึงจากตรงนี้อ๋อโอเคเป็นตัวเลื่อนฮะตัวเลื่อนเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเราต้อง เลื่อนฮะต้องเลื่อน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  ปึ๊บมาแบบนี้ อ่าสวยพี่สวย แล้วก็ว้า เอ้า อะไรเนี่ย อ๋อมือ โอ้ยโทษถังกระมังกล้วยแขกมือไม่ยอมมือไม่มาฮะ แล้วก็แบบนี้ โอ้โห โอเค อ่ะเข้าเครื่องเรียบร้อยฮะเอาละฮะลงมาข้างล่างแล้วนะฮะตอนนี้รู้สึกว่า make a friend ใน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะฮะคร่าวๆเลยก็คือเหมือนเราจะให้เราสร้างตุ๊กตานะฮะเมื่อกี้เราออกมาจากเส้นตัวนี้ใช่ป่ะมันมีคันโยกสามอันนะเดี๋ยวลองโยกดูนะ ติดฮะ ติดฮะเหมือนติดอะไรบางอย่าง อืม อุ้ย ไอ้หน้าสามตัวนี้เหมือนในเรื่องเทเลทับบี้ไงก็ไม่รู้ไอ้เครื่องดูดฝุ่นนะ <laughs> แล้วไงอ่ะ โอ้ยสัญลักษณ์ขึ้นแล้วฮะอ๋ออันนี้ขึ้นแล้วเปิด อะไรอ่ะ ดึง เหมือนเป็นวัตถุดิบในการสร้างตุ๊กตานะฮะ อุ้ย ตามไปดูได้ไหมอ่ะ นี่ฮะ เออเฮ้ย ว่าแต่ว่าทำไมเรามาสร้างตุ๊กตาไว้ อุ้ยเห็นอีกไหมเนี่ยอุ้ยมองไม่เห็นแล้วว่า รู้สึกว่าจะเข้าเครื่องไปแล้วนะฮะ เฮ้ยนี่นี่นี่ฮะนี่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  โอ้มีลูกตา มีแขน มีขา มีหน้านะฮะ โอเค ใช่ไอ้ตุ๊กตาตัวแรกที่เราเจอที่ล็อบบี้ตอนแรกเลยใช่ไหม อุ้ย หยิบเลยได้ไหมไม่ได้อยู่ในที่นี่ อุ้ย ผ่านการสแกนเหรอ อุ้ยน้องน่ารัก อุ้ย อ้าว กดไม่ได้แล้วนะฮะ โอ้เหมือนน้องไปไอเทมฮะ เอานะฮะผมเหมือนกับว่าต้องใส่ตรงนี้สินะ ใช่จริงด้วยฮะ อ่ะประตูเปิดแล้วฮะ ชั้นห้าป่ะศูนย์ห้า เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยมันจริงๆมันคุ้นๆนะตรงเนี้ย อ๋อไอที่ออกมาเมื่อกี้นะฮะนี่ฮะ อ๋อเราวนกลับมาที่เดิมเหรอ ประตูปิดอยู่ว้ายว้ายว้ายอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย อุ้ยเอ๊ะอะไรวะเฮ้ย เฮ้ย ว้าย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยผิดทางเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ผิดทางอะไรวะ เฮ้ยเลวร้าย โอ้ยจะโดนมันลอยเหรอเนี่ย เอาฮะมามึงมาเลยมึงมาเลยกูแล้ว อุ้ยโคตรน่ากลัวอุ้ย คือเราต้องไปเลยใช่ไหมโอเค เอาละฮะ ไปฮะต้องวิ่งให้ไวเลยฮะ เราเจอมันตรงนี้ต้องไปไปซ้ายไหมไม่ได้เหรอเราไปทางไหนอ่ะ อุ้ย วนกลับอุ้ยติดติดติดอ่ะ เหมือน เหมือนถูกเกมหลอกด่าไงก็ไม่รู้เราผลักมันได้ไหมอยากรู้เหมือนกันเดี๋ยวลองดูก่อนเลย ออกมาดิ อุ้ยไม่ได้เหรอวะ มันยิ้มหวานด้วยมันยิ้มหวานด้วย คือเมื่อเราเข้าไปในนี้เราต้องทำไงได้บ้างลองเดี๋ยวต้องลองหาวิธีดูหน่อยนะฮะสายพานแดงนะฮะตอนนี้สายพานสีแดงวิ่งมานี่นะฮะ เรากดดึงกดเลยได้ไหมไม่ได้เหรอ ไม่ได้ฮะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อะไรอ่ะ ค่อยๆฮะ Danger Don't อะไร เซ อุ้ย อันนี้อุ้ยอุ้ยโดนโดนอ่า คือเราต้องคอยดูอันนี้ด้วยเหรอ ดูว่าต้องไปทางไหนใช่ไหม ตอนนี้เราไหลมาทางนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ต้องไปต่อแบบนี้ Danger Don't อะไรเนี่ย Stay โอเคมาทางนี้ฮะลงล่างปึ๊บวิ่งต่อโอเคน่าจะไปถูกทางฮะสีแดงนี่น่าจะใช่ฮะ ปึ๊บอย่ากัดกูก่อนนะเออ วิ่งวิ่งวิ่งเอาทางไหนวะโอ้โหพักเออ น่าจะถูกฮะ แล้วก็มาทางนี้กระโดดกระโดด ขึ้นสายพานไม่ได้ลงล่างอย่างเดียวฮะจังหวะนี้โอเควิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆ คือถ้าเราลงตรงนี้แล้วไงต่อเราทางมันไปไม่ได้เหรอ อ๋อโอเคทางนี้ฮะที่ขวาโอ้โหแม่งทางแบบมองยากมากเลยเอาจริงๆนะโอ้โห เดี๋ยวนี้ทางนี้โอ้ยไม่ได้ไม่ได้หน้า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 อุ้ยวิ่งมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาถึงตัวเร็วจะถึงตัวเร็วรีบไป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 เร็วเฮ้ยทางไหนวะย่อปะเนี่ยอุ้ยย่อเปล่าอุ้ยไม่ได้แล้วไม่ทันละอุ้ยตายอะเออโอเคมันจะชนชนหน่อยฮะมันมองยากมากเลยนะเนี่ยไอ้สีเขียวๆนี่คือเราไม่รู้เลยว่ามันมันเขียนอะไรไปบ้างนะ ไม่ใช่ทางนี้ฮะเอ่อต้องไปข้างหน้าต่อก่อนข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเดี๋ยวมันจะมีเขียนบอกอยู่โอเคช่องนี้ย่อตัวลงไปฟึบวิ่งต่อ วิ่งซ้ายหรือขวาวะอุ้ยติดติดติดโอเคทางนี้จะทางนี้ฮะปึ๊บ อุ้ยอุ้ยผิดทางอุ้ยผิดทางอุ้ยอุ้ยอุ้ยทางไหนวะ ปึ๊บเปิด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 สิเปิดเออเออเออ stop อะไร stop danger อะไรคือสี stop stop ให้ stop ไงเฮ้ย วิ่ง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 กระโดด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 ไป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 ฮึบเฮ้ยตก เฮ้ยแล้วไงอะกระโดดลงเหรอ ฮึบดึง เฮ้ยดึงไม่ขึ้นน่ะ เฮ้ยว้า กูเกลียดเกมนี้ กูเกลียดเกมนี้พูดเลยโคตรเกลียดเลยโอ้แม่งเดินยากชิบหาย ไปผิดทางเกือบ วิ่ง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 ลูกวิ่งวิ่งวิ่งลงปึ๊บโอเค เดินตามทางเดินตามทางเดินตามทางมันจะมีสัญลักษณ์บอกเออไปตามทางก่อน ปึ๊บหาสัญลักษณ์สีแดง ช่องทางสีแดงอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขวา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 ผิดทางผิดทางกลับไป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 วิ่ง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 ต่อวิ่ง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 ต่อปึ๊บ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 โอเคด้านหน้าด้านหน้าอ่าไฟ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 หาไฟหาไฟหาไฟ ช่อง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 เจอช่องแล้วเจอช่องแล้วปึ๊บมุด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 เสร็จวิ่งมุดเสร็จวิ่งมุดเสร็จวิ่ง ทางขวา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  ไม่ใช่ทางนี้เอาชิบหายปิดประตูปิดเอาไงวะเนี่ยเอออุ้ยเปิดดิเฮ้ยเออเปิดแล้วเปิดแล้ววิ่ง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  วิ่งดิเฮ้ยวิ่งดิเฮ้ยวิ่งวิ่งโอ้โหโอ้โหโอ้โหต้องกระโดดต้องกระโดดต้องกระโดด สไลด์ฟิวไอ้ตรงนี้ทำไงวะ เฮ้ยดึงอันนี้เหรอ ฮึบ เออ อุ้ย แล้วกูยืนอยู่บนอะไร อุ้ย